กว่าจะได้หนังพากย์ไทยหนึ่งเรื่องเนี่ยมันมีอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างฮะไปดูกันเลยครับ นักพากย์มีหน้าที่ในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกให้กับตัวละครในหนังครับ คนแปลบทครับมีหน้าที่ในการแปลสคริปต์ภาษาต่างประเทศ ให้กลายเป็นบทพากย์ภาษาไทยครับ Sound Engineer ควบคุมเครื่องบันทึกเสียงให้กับนักพากย์นะครับผมแล้วก็ mix เสียงพากย์ครับ Director มีหน้าที่ในการกำกับเสียงให้กับนักพากย์นะครับเพื่อให้งานพากย์นั้นออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับและใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดนะครับ ประสานงานมีหน้าที่ในการติดต่อประสานงานกับทุกฝ่ายนะครับดูเรื่องตารางเวลาดูเรื่องคิวของนักพากย์แล้วก็ดูเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะสัญญาต่างๆรวมถึงติดต่อประสานงานกับลูกค้าด้วยครับ กว่าจะได้หนังพากย์ไทยหนึ่งเรื่องเนี่ยมันมีอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างฮะไปดูกันเลยครับ นักพากย์มีหน้าที่ในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกให้กับตัวละครในหนังครับ คนแปลบทครับมีหน้าที่ในการแปลสคริปต์ภาษาต่างประเทศ ให้กลายเป็นบทพากย์ภาษาไทยครับ Sound Engineer ควบคุมเครื่องบันทึกเสียงให้กับนักพากย์นะครับผมแล้วก็ mix เสียงพากย์ครับ Director มีหน้าที่ในการกำกับเสียงให้กับนักพากย์นะครับเพื่อให้งานพากย์นั้นออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับและใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดนะครับ ประสานงานมีหน้าที่ในการติดต่อประสานงานกับทุกฝ่ายนะครับดูเรื่องตารางเวลาดูเรื่องคิวของนักพากย์แล้วก็ดูเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะสัญญาต่างๆรวมถึงติดต่อประสานงานกับลูกค้าด้วยครับ บทพากย์นั้นมีส่วนสำคัญมากในการพากย์นะครับถ้าบทพากย์ไม่ดีนะครับจะทำให้นักพากย์นั้นเสียเวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเรานั้นต้องแก้ไขบทนะครับตัดบทให้สั้นลงหรือว่าเติมบทให้ยาวขึ้นนะครับเพื่อให้เรานั้นพากย์ได้ลงกับปากของตัวละครครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของฉากนี้กันนะครับผมฉากนี้เป็นฉากที่เว่ยอิงกำลังเรียกหลานจ้านนะครับกับบทพากย์ที่แปลมาดีนะครับ
蓝战，
หลานจ้าน
等等我。
รอข้าก่อนซี่ นะฮะหกพยางค์แค่นั้นเองนะครับผมอย่างเช่นถ้าบทพากย์แปลมาไม่ดีนะครับ หลานจ้านเจ้าจะรีบไปไหนรอข้าก่อนสิ
蓝战，等等我。
เห็นไหมฮะแปลทั้งหมดนะฮะหลานจ้านเจ้าจะรีบไปไหนรอข้าก่อนสิสิบเอ็ดพยางค์นะครับผมแทนที่จะต้องไปใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวอารมณ์ของตัวละครใส่ใจ feeling ของหนังนะฮะก็เลยต้องมาใส่ใจในเรื่องของบทพากย์แทนครับนี่คืออุปสรรคของการพากย์หนังครับผมบทพากย์ที่ไม่ดีครับข้อแตกต่างของการพากย์หนังจีนโบราณและหนังจีนสมัยใหม่ครับ การพากย์จะมีการทิ้งหางเสียงครับตัวอย่างเช่น ข้าน้อยคารวะท่านจอมยุทธเน้นจังหวะกระชับธรรมชาตินะครับเหมือนคนพูดครับฉันยังไม่หิวตามสบายยกตัวอย่างเช่น หวัดดีเต้าหมิงซื่อเป็นไงบ้างอะสบายดีป่ะ แล้วแต่ สรรพนามครับ ท่านอาจารย์ ท่านแม่ทัพ ข้าเจ้านายท่าน ท่านอ๋อง คุณหนูขอรับ ฉัน นาย เธอ คุณ ระวังเรื่องภาษาต่างประเทศในหนังจีนโบราณครับยกตัวอย่างเช่น โอ้โห ใครล็อกประตูบานนี้เนี่ย แย่จริงๆเลย ต้องเปลี่ยนจากล็อกเป็น ใครลงกลอนประตูบานนี้เนี่ย แย่จริงๆเลย สามารถใช้ภาษาต่างประเทศได้ครับ โถ่เอ้ย นายมาเซอร์ไพรส์วันเกิดฉันทำไมเนี่ย บ้าจริง นายทำฉันแทบช็อกแน่นี่คือข้อแตกต่างนะครับของหนังจีนโบราณกับของหนังจีนสมัยใหม่นะครับ